สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนๆของ Karla Mädchen Thai ในเยอรมันทุกๆคนนะคะ วันนี้จะพาชมถนนของเมือง Wustrow นะคะ อยู่ในรัฐ Mecklenburg นะคะ ของประเทศเยอรมนีค่ะ ตรงนี้เป็นหน้าสอนอเนาะ หน้าโรงพักเงียบสงบค่ะ เมืองนี้จะอยู่ ติดทะเลนะคะ เป็นเมืองที่แบบน่าท่องเที่ยวนะคะ ซัมเมอร์นี้ต้องพากันไปเที่ยวแล้ว เพราะว่า โรงแรมเยอะมาก สถานที่ท่องเที่ยวเยอะมาก แต่ว่าพอดีว่า มาทำงานนะคะ ก็เลยถ่ายคลิปไว้ว่าเอออยากมาเที่ยวนะคะ เงียบสงบนะคะ อันนี้คือริมทะเลค่ะ บรรยากาศน่าเที่ยวมาก สวยงามค่ะ ตลอดเส้นทางดอกไม้เนี่ย ดอกอ่าดอกเชอรี่เนาะ หรือว่าดอกซากุระนะคะ ของเยอรมันเต็มข้างถนนค่ะ ถนนนี่เรียบแบบช่วงนี้มันเป็นช่วงโควิดเนาะ ไม่ค่อยมีคน แต่ก็น่าเที่ยวค่ะ เงียบสงบมากนะคะ คือแบบ ขับรถผ่านนะคะ นั่งรถไปกับ Papa Thomas ก็แบบอยากไปเที่ยว อยากไปที่นี่ ก็เลยว่าเออซัมเมอร์นี้นะคะ ซัมเมอร์ของเยอรมันก็ประมาณเดือนสิงหาค่ะ อยากจะไปพักที่นี่สัก สองสาม คืน
แล้วจะเก็บภาพบรรยากาศสวยๆมาฝากทุกๆคนนะคะ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้ Karla Mädchen Thai ในเยอรมันด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย